อยากจะขอนำเสนอวันนี้คือเมนูต้มจืดสับปะรดหมูสามชั้นครับเรามาดูองค์ประกอบกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่องค์ประกอบแรกก็คือ ตัวหมูครับก็มีกระดูกหมูแล้วก็มีหมูสามชั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต้มกระดูกหมูเพื่อทำน้ำซุปกันก่อนนะครับ ในองค์ประกอบต่อไปที่จะประกอบเข้ามาก็คือ สับปะรด แล้วก็มะเขือเทศราชินีนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้มีรสชาติของต้มจืดแปลกแหวกแนวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบของการปรุงรสชาตินะครับซึ่งก็จะมี กระเทียม รากผักชี น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ ต้นหอมซอยครับและอีกอันนึงสมมุติว่าถ้ากระดูกเรามีน้อยเกินไปนะครับและคิดว่าต้มกระดูกให้น้ำต้มกระดูกไม่อร่อยพอก็มี ซุปก้อนครับ จากนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาจัดการต้มน้ำกันเลยครับ สำหรับเครื่องปรุงในน้ำซุปนะครับก็จะมี รากผักชี แล้วก็ กระเทียมครับซึ่งทั้งสองอย่างเราควรที่จะมาทุบๆมันซะก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มีกลิ่นของรากผักชีเนี่ยออกมาจากตัวรากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทั้งสองอย่างลงไปในหม้อต้มได้เลยครับ และเมื่อได้กระเทียมและรากผักชีในหม้อต้มเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูเลยครับ เราสามารถใส่เกลือเข้าไปได้นิดหน่อยนะครับในน้ำต้มกระดูกหมู แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนครับ หลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปล่อยให้กระดูกหมูต้มไปเรื่อยๆครับเพื่อให้น้ำซุปมีความเข้มข้นยิ่งขึ้นแล้วก็ในระหว่างนั้นเรามาจัดการผัดหมูสามชั้นกันก่อนครับ เราเจียวกระเทียมให้พอหอมเลยนะครับแล้วก็จัดการตามด้วยหมูสามชั้นครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บได้เลยครับ ตัวน้ำตาลปี๊บที่เราใส่เข้าไปนะครับก็จะทำให้เนื้อหมูสามชั้นมีรสหวานขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเราก็จัดการใส่ซีอิ๊วขาวครับ เมื่อเราจัดการผัดหมูสามชั้นจนสุกได้ที่แล้วนะครับก็เตรียมย้ายหมูสามชั้นในกระทะไปใส่ในหม้อต้มได้เลยครับ เมื่อเราได้รสชาติน้ำซุปที่เข้มข้นและก็หวานพอสมควรแล้วเราก็จัดการส่วนประกอบต่อไปครับก็คือสับปะรดครับ และหลังจากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศราชินีครับ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดการรอแป๊บหนึ่งครับให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์จัดการตักใส่ถ้วยได้เลยครับ ก็เรามาแต่งหน้ากันอีกนิดนึงนะครับจัดการโรยต้นหอมซอยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยอดผักชีสักหนึ่งใบนะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็ลองทำกันดูครับไม่ยากเลยทีเดียวง่ายๆไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำแล้วพบกับลุงน้ำทำครัวได้นะครับคลิปใหม่ๆที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีกันทุกคนลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ